สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะจะมารีวิว Candy Fan ค่ะ เป็นพัดลมเจ้าหญิงนะคะ
จ้ะ
ของฟิล์มจะเป็นเจ้าหญิงแอเรียลค่ะ
ขนมฟิล์มค่ะจะเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ
จากร้าน
ทีทีทอยเทนค่ะ
แล้วช่วงนี้นะคะก็จะมีการแสดงเกี่ยวกับเจ้าหญิงเอลซ่าแล้วก็ผองเพื่อนนะคะ คืองาน Disney on Ice Presents Magical Ice Festival นะคะ ก็จะมีงานในวันที่
สามสิบมีนาคมถึงสามเมษายนสองพันสิบหกนะคะ
ก็จะมีการแสดงที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่เจ้าหญิงเอลซ่า แอนนา โอลาฟ เจ้าหญิงแอเรียล
จะ
เจ้าหญิงราพันเซล แล้วก็โฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะก็จะไปเหมือนกัน ของฟิล์มนะคะจะเป็นเจ้าหญิงแอเรียลค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มกดให้พัดลมหมุนนะคะ
จะ
ชุดแอเรียลก็จะเป็นสีเขียว ผมสีแดงนะคะ
จะ
น่ารักมากๆเลย ตรงนี้เดี๋ยวฟิล์มก็จะลองกดค่ะ หน้ากับฟิลฟินมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะมีลูกอม ต่อไปนะคะมาดูของน้องฟิวค่ะ
จะค่ะน้องฟิวคะได้เป็นตัวเอลซ่าค่ะชุดเอลซ่าเลยน้องฟิวใส่อยู่นะคะสีฟ้า แล้วก็ผมของเอลซ่าก็เป็นสีเหลืองเอลซ่านะคะก็ถือหิมะอยู่
เหลือง เป็นเกล็ดหิมะ
แล้ว Let it go ตรงที่ตับนะคะก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ
ตรงตัวพัดลมสีม่วง
จากนี้นะคะผมก็เป็นสีม่วงน้องฟิวชอบเดี๋ยวฟิวคะจะลองกด เฮ้ยเย็นมาก
โอ้ย
ไม่เสียงเครื่องบินว้า
เดี๋ยวก็พัดหน้า
ว ค่ะน้องฟิวคะเป็นของดิสนีย์ค่ะตรงนี้นะคะ ค่ะน้องฟิวคะก็มีลูกอมอยู่ด้านล่างนะคะ
ต้องลองดูนะคะว่าคือลูกอมอะไร เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะจะแกะออกมาค่ะ
น้องฟิวได้บลูเบอร์รี่แน่เลยเพราะเป็นสีฟ้า โอ
โอ้โห
้
อันนี้นะคะลูกอม
เหมือนกันเลย
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะก็จะ หาถ้วยมาใส่นะคะ
จะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะทานลูกอมเสร็จแล้วก็สามารถเอาพัดลมนะคะมาเล่นได้ต่อ
จะ
แต่ถ้าทานหมดนะคะก็ใส่ถ่านได้ตรงนี้นะคะ
จะ
ก็จะมีน็อตให้นะคะ เอาไว้ไขออก เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะจะลองชิมดูค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะชิมสีส้ม
น้องฟิล์มคะจะชิมสีเหลือง
เดี๋ยวฟิล์มขอชิมก่อนนะคะ
เล็กมากเลย เห็นไหม
รสส้ม ก็จะหวานๆนะคะ เป็นรสส้มเลย
เลมอน เลมอนอร่อย
อยากชิมสีเหลืองอะ
ต้องลอง
สีส้มนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
สีเหลืองก็อร่อย
ของฟิล์มนะคะจะเป็นรสส้ม ต่อไปเดี๋ยวฟิล์มจะชิมสีชมพู
ต่อไปน้องฟิวจะชิมสีขาว
อร่อยไหมเนี่ย หวานหวานสตรอเบอรี่นะคะ
รสมิ้นท์
รสมิ้นท์อยากกินรสมิ้นท์
เย็นมาก
ของพี่หวานสตรอเบอรี่ นี่นะคะคือลูกอมที่แถมมาจาก Candy Fan นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะแต่ละรส
อร่อยมากเลยค่ะ
แต่ละสีนะคะ อร่อยมาก
พี่ฟิล์มร้อนไหม
ร้อน ต้องเปิดพัดลมนะคะ
เพราะมีพัดลมอยู่
โอ้โห
เหงื่อไม่ออกแล้ว
เย็นมากเลยนะคะ คลายเครียด
พี่ฟิล์มได้ยินเสียงไหมว้าว
<laughs> ขับรถขับรถ
อุ๊ย
ใบพัดนะคะ เป็นยางค่ะ ถ้าโดนหน้าหรืออะไรนะคะ ก็จะไม่เจ็บมาก เพราะเป็นยางนะคะ นิ่ม ช่วงนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวจะพูดไม่ค่อยชัด เพราะว่าเป็นหวัดนะคะ
จ้ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel
Happy Channel
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย